สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวพี่ก็จะทำการชิมเลยค่ะ FC นี่ ต้องปรุงเครื่องก่อนนะ FC นี่ นี่ น้ำส้มสายชูค่ะ ใส่เข้าไปเลย พี่ชอบเปรี้ยวๆ นะ มันจะได้รสชาติเนาะทุกคน เพราะว่าอะไร <laughs> กินเป็นกะละมังค่ะ FC นี่พริกขี้หนูค่ะ ใส่เข้าไปเลยพริกขี้หนูที่ตำมาจากเมืองไทยนะ FC นี่แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลทรายใส่ไปเลย สอง สาม สามเลย แล้วก็พริกไทยโรยค่ะนี่ เอาพริกไทยดำเลยโรยเข้าไปค่ะ FC นี่ พริกไทยโรยเข้าไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งนะ FC นี่ นี่ค่ะ แต่พี่ว่าน้ำส้มพี่ไม่พอค่ะ FC พี่ต้องใส่น้ำส้มอีก เพราะว่าพี่นะกินเป็นกะละมังเลยนะคะ FC เนี่ย ถ้าจะมากินเหมือนที่ร้านค้าไม่ได้นะคะ FC ไม่ถึงใจค่ะ พี่ต้องกินเป็นกะละมังเลย นี่ เส้นแล้วก็เนื้อไก่แล้วก็ผัก ผักพี่นี่ต้องพี่โลภผักนะคะ FC ถั่วงอกก็ทั้งลวกทั้งสด คะน้าก็ทั้งลวกทั้งสดเนาะ เวลาเราใส่น้ำซุปเข้าไปมันก็จะลวกเข้าไปเองเนาะทุกคน แล้วก็ลูกชิ้นก็พี่ก็จะใส่ลูกชิ้นสองอย่างนะคะ คือลูกชิ้นในปลากับลูกชิ้นหมูนะ เพราะว่าจะเอาอะไรมากมายกับที่เดนมาร์กนะคะ จะหากินเหมือนเมืองไทยไม่ได้นะคะ FC มีแบบไหนเราก็กินแบบนั้น เพราะว่าพี่อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ อยากจะกินเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ เรื่องของเรื่องเนาะ ก็นี่ค่ะ แต่ส่วนมากนี่ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวนี่พี่จะต้องมีกะปิกับพริกขี้หนูนะคะ FC เดี๋ยวเราไปเอาพริกกับไอ้พริกขี้หนูก่อนเนาะ นี่ถ้ากินน่ะ พี่ก็จะกินไอ้พริกกับกะปินะคะ FC พริกขี้หนูกับกะปิเนาะนี่ เราก็ไม่มีพริกไอ้นั่น เราก็เอาพริกไอ้นี่เลยค่ะ นะ เวลากินเนี่ยเราก็จะได้รสชาติเนาะทุกคน แล้วพี่ก็ต้มน้ำไว้นะ เผื่อเพื่อนจะมาเนาะ ก็ต้องดูที่กาน้ำด้วยนะคะนะ มันเดือดแล้ว เดี๋ยวต้องไปปิดก่อนค่ะ FC นี่ ทีนี้ก็กะปิค่ะนี่ กะปิจากร้านกัปตันดัมซิ่งนะคะ FC ก็ซื้อมาจากร้านกัปตันดัมซิ่งเนาะ นี่ ก็สั่งมาสามสี่กระปุกเนาะ แล้วก็เอาไว้ที่เมืองไทยสักสองกระปุกเนาะวันนั้น นี่ค่ะ เอากะปิลงก่อนเลยค่ะ สุดยอด แล้วก็ตามด้วยผัก โอ้โห พริกเผ็ดมาก และลูกชิ้นปลาค่ะ เดี๋ยวชิมน้ำซุปของเราก่อน พี่บอกแล้วมันอยู่ที่ปรุงเครื่อง มันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำซุป สุดยอดมาก FC พริกขี้หนูกับกะปิเลย กัดเข้าไปแล้วก็เอาเส้น สุดยอด ค่ะ FC ถึงแม้ว่าเครื่องจะไม่ครบนะคะ แต่ก็กินเส้นจนหมดเลยค่ะ FC เกลี้ยงเลย เหลือแต่น้ำซุป เพราะว่าพี่ใส่น้ำซุปเยอะ โอ้โห อร่อยมาก หรือว่าเราหิวหรือเปล่าไม่รู้ อร่อยสุดๆ ค่ะ พี่บอกแล้วว่ามันอยู่ที่เราปรุงเครื่อง โอ้ย เผ็ดก็เผ็ด เอาพริกมา 10 เม็ด เหลืออยู่ 3 เม็ดค่ะ FC แล้วกินกับน้ำพริกกะปิ โอ้ย กินกับกะปิค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ไม่มีอะไรจะพูดเลยค่ะ FC อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อ่ะ ต้องกินเป็นกะละมังนะคะ FC นี่ <laughs> ถึงจะอยู่ท้องค่ะ FC นานแล้วไม่ได้กินเนาะ ต้องจัดให้หนักเลย เพราะผักเราก็เยอะแยะนะ FC ทั้งผักชี ผักบุ้ง แล้วก็คะน้า บอกเลยว่าสุดยอด โอ้ย เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งนะคะ FC เพราะว่า <laughs> พี่ทำน้ำซุปนะเผื่อพรุ่งนี้ด้วย <coughs> อันนี้ก็คือเครื่องปรุงของเราอยู่ในนี้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ